ใช่ไหมคะพ่อแม่ก็เหมือนกันพ่อแม่เมื่อเข้ามาสัมผัสสิ่งเหล่านี้เข้าใจเหตุแห่งทุกข์ของตัวเองเขาก็เริ่มจะมองเห็นผู้อื่น
ครับ ครับ
กลายเป็นว่าโรงเรียนพ่อแม่เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงเข้าใจลูกแต่เข้าใจตัวคนเองและเข้าใจคู่ครองคู่ชีวิต
ครับ คือน่าจะเรียกโรงเรียนครอบครัวก็ได้
ใช่
<laughs> ครับ
คือบางท่านที่เข้าเนี่ยก็กลายเป็นว่ากลับกลายเป็นเหมือนแต่งงานใหม่
โอ้โห ครับ
รู้สึกเหมือนกับว่าได้ครอบครัวใหม่ได้ลูกคนใหม่
ครับ
นะคะ
ครับ ทีนี้ตัวหลักสูตรเองนอกจากสุนทรียสนทนาแล้วเนี่ยเรามีอย่างอื่นด้วยไหมฮะเพราะผมฟังสุนทรียสนทนาเราจะสนทนากันอย่างนั้นทั้งวันเลยเหรอฮะโทษนะฮะความยาวหลักสูตรนี่เข้าใจว่าจะสองวันเต็ม
ที่กรุงเทพสองวันเต็ม
ครับ ที่ต่างจังหวัดคือ
แต่ต่างจังหวัดจะส่วนใหญ่จะประมาณสามวัน
สามวันด้วยซ้ำ
บางครั้งสี่วันขึ้นอยู่กับ
โอ้โห
ความเข้มข้น
ครับแล้วเราจะสุนทรียสนทนาทั้งสี่วันเลยหรือไง
จริงๆศาสตร์นี้มีมีเนื้อหาเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนของโรงเรียนพ่อแม่เนี่ยสิ่งที่เอาเข้ามาในประเด็นของการที่เราจัดให้สนทนากันก็คือเรื่องของ การสร้างวินัย
ครับ
วินัยเกิดจากอะไร
ครับ
ใช่ไหมคะธรรมชาติของเด็กคืออะไร
ครับ
มนุษย์เติบโตมา ปัญญาในในการก่อเกิดปัญญาในแต่ละขั้นตอนเป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็การสื่อสาร
ครับ
คุณจะสื่อสารกับลูกได้ยังไงที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าลูกอยากจะฟัง
อืม
และลูกอยากจะพูดในสิ่งที่เขาเมื่อถึงเวลาที่เขาอยากจะพูด
อืม
ไม่ใช่ทุกวันนี้คือพอเวลาที่ลูกมาเจอพ่อแม่แล้วรู้สึกว่าไม่อยากคุยด้วยแล้ว
พ่อแม่เอาแต่สั่งสอนอย่างเดียวใช่ไหมฮะครับ
ใช่คือคือเราคิดว่าเราเราคิดว่าการสอนใช้ได้ในครอบครัว
ครับ
แต่แท้จริงเด็กไม่ได้เรียนรู้จากการสอน เด็กเรียนรู้จากสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่ได้ยินจากการที่ผู้คนทำกัน
ครับ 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 น่าสนใจมากเลย ตอนนี้เองโรงเรียนพ่อแม่นี่จัดสักประมาณกี่ครั้งได้ในกี่จังหวัดต่อเดือนอะไรเงี้ยครับ
ที่เข้มข้นที่สุดก็คือจังหวัดที่ท่านทำอยู่ก็คือจังหวัดนครสวรรค์
ครับ ครับ
นี่ก็จะมีมีถี่มากนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ได้รับงบประมาณมาจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วย
ครับ
แล้วก็สำนักพัฒนาสังคมและคุณภาพมนุษย์
ครับ
และความมั่นคงของมนุษย์โทษทีค่ะ
อืม
แล้วก็ สำนักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช
อืม
เหล่านี้เข้ามาท่านเหล่านี้เข้ามาสัมผัสกับงาน
ครับ
แล้วก็พบว่า มีคุณค่าในการที่จะเปลี่ยนในระดับ ข้างในในระดับตัวตนของผู้ที่เข้าร่วม
ครับ ครับ
ก็ให้การสนับสนุน
อืม
ค่ะอันนี้อาจจะขอใช้เวลาสั้นๆนิดหนึ่งตรงที่
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดของนครสวรรค์ได้ร่วมเข้ากับ ศาลเยาวชน
ครับ
ที่จัดกระบวนการโรงเรียนพ่อแม่ให้กับเด็กที่ ต้องทันแต่ยังไม่ได้ถูกพิพากษาเพื่อเข้าสู่ เข้าสู่ สถานพินิจ
อ๋อ ก็คือเด็กที่มีรู้แล้วว่าผิดแน่นอนแต่ว่ายังยังไม่ได้ขึ้นสู่ศาล
ใช่ คือขึ้นสู่ศาลใช่ขึ้นสู่ศาลแต่ยังไม่ถึงขั้นวันที่ตัดสิน
ก็เลยเหมือนกับโดนทันละ และ อ๋อครับ
ยังไม่ถึงกระบวนการตัดสิน
ครับ
ทีนี้ในช่วงระหว่างรอกระบวนการตัดสินเนี่ยศาลก็พบว่านี่น่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้เปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างแท้จริงและเปลี่ยนเด็กที่มีปัญหาได้
ครับ ครับ
ก็เลยนำกระบวนการแบบนี้เข้าไปอบรมครอบครัว
ครับ
และก็ตัวเด็กเองที่ที่ต้องทัน
ครับ
เพื่อเปลี่ยน ก็ปรากฏว่าครอบครัวและลูกก็กลับคืนเข้าสู่หากัน
อืม
เพิ่งมันปัญหามันอยู่แค่ที่ว่าเขาพบแค่ว่าชีวิตที่ผ่านมาไม่รู้ว่า เขารักกันและกันมีความรักให้กันและกันพ่อแม่ไม่รู้
ไม่รู้
พ่อแม่ไม่รู้ว่าลูกรัก
มีม่านมาบังตาอย่างนี้
ลูกก็ไม่ ลูกก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่รัก้
โอ ครับ
มันเป็นกำแพงของการสื่อสารที่เดิมทีเขาไม่เข้าใจวิธีการสื่อสาร
ครับ อืม ครับ
เขาไม่เข้าใจวิธีการวิถีชีวิตของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
อืม ครับ
พอเรานำพาตรงนี้เข้ามา จัดกระบวนการสุนทรียสนทนาที่ทำให้พ่อแม่เข้ามาสัมผัสกับ ปัญญาบางอย่างที่รู้ว่า อ๋อการใช้ชีวิต ที่ให้ครอบครัวมีความสุขมันง่ายนิดเดียวมันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะมากไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาวัตถุมาเสพเยอะๆเขาก็พบว่าชีวิตที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขนี้มันสามารถทำยังไงได้บ้างและครอบครัวก็คืนสู่กันเด็กเหล่านั้นก็กลายเป็นเด็กที่
ครับ ครับ ครับ
เข้าใจตัวเองเข้าใจความรักของพ่อแม่
ครับ ครับ
มีแนวโน้มที่ปัญหาของสังคมที่เกิดจากกลุ่มเด็กกลุ่มนี้ จะหมดไปเยอะมาก
อืมครับ
นะคะ
ความฝันของผมเกี่ยวกับโรงเรียนพ่อแม่เนี่ย ผมอยากให้สังคมไทยได้ใช้พลังของความรักของตัวเอง ได้กลับมาดูแล ครอบครัว มาดูแล คนที่ตัวเองรักนะครับ โรงเรียนพ่อแม่จะกลายเป็นพื้นที่การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เป็นที่ที่ผู้คนจะได้กลับมา เรียนรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพอย่างไรบ้าง ลูกตัวเองมีศักยภาพอย่างไรบ้างคือสังคมจะอยู่ได้ไม่ใช่เพียงแค่อยู่รอด แต่เราต้องอยู่อย่าง มีความหมายอยู่ร่วมกัน การเรียนรู้ของสังคมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรา ยอมรับ นะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราไม่รู้ อ่ามันอาจจะเป็นความรีบเร่งของชีวิต ความที่เราคาดหวังให้ตัวเองเป็น เป็นอะไรสักอย่างที่เราไม่ได้อยากจะเป็นเท่าไหร่ นี่ถ้าเรากลับมายอมรับและซื่อตรงกับตัวเองได้ ทุกอย่างมันเริ่มจากตัวเอง การเปลี่ยนแปลง ที่ใหญ่ๆคือกลับมาเริ่มที่ตัวเองทั้งนั้นนะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใคร แต่เราสามารถแชร์สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราปรารถนาได้ ในทุกๆพื้นที่ของสังคมไทย ถ้าหากว่าการเรียนรู้เหล่านี้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในชื่ออื่นหรือในในรูปแบบอื่น ผมเชื่อว่ามันดีทั้งนั้น แล้วก็คิดว่าความรุนแรงในบ้านเราก็จะลดลง เราจะค้นพบความความสุขอะไรที่เราไม่ต้องซื้อหานะฮะ แล้วก็สิ่งที่เรารักก็ได้เติบโตได้งอกงาม ผมคิดว่าเป็นภาพที่พวกเราคงอยากจะเห็นร่วมกัน นะก็เลยอยากจะขอเชิญชวน ให้มาร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะครับและให้การสนับสนุนร่วมกันครับ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของโรงเรียนพ่อแม่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก โรงเรียนพ่อแม่จะสามารถช่วยให้ประเทศไทยเกิดความเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เขาเริ่มจากสถาบันครอบครัว เขามีกระบวนการที่ทำให้สถาบันครอบครัวกลับมารักกัน สถาบันที่เปลี่ยนด้วยความรักเหล่านี้จะช่วยให้ชาติไทยเราลดความขัดแย้งได้อย่างไร ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกับอาจารย์อังคณามาศรังสรรค์อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อจะสอบถามท่านว่า แล้วฝันของท่าน vision ของท่านเกี่ยวกับโรงเรียนพ่อแม่นั้นเป็นยังไง ท่านจะใช้วิธีการไหนที่จะดันโรงเรียนพ่อแม่ให้มี Impact นะครับหรือผลกระทบต่อประเทศได้อย่างสูงที่สุด แต่สำหรับสัปดาห์นี้ครับ ในช่วง Business Guide ของเราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แต่ท่านผู้ชมจะเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาพบกับเราในช่วง Healthy Guide กับคุณหมอแดงครับ พักสักครู่ครับ